พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวภูมิพลอดุลยเดชมหาราช ทรงบำเพ็ญพระราชกรณียกิจ ทรงอุทิศพระองค์เองเพื่อประโยชน์สุขของประชาชนอย่างต่อเนื่องมากกว่า ห้าสิบ ปี รวมทั้งจากการทำงานหนักของข้าราชการตามรอยพระยุคลบาท ประเทศไทยจึงสามารถฟันฝ่าวิกฤต รักษาเอกราชและพัฒนาประเทศสืบเนื่องมาจนถึงปัจจุบัน ดังนั้นการสร้างโอกาสให้ข้าราชการได้เรียนรู้เพื่อเป็นข้าราชการที่ดี จึงเกิดเป็นโครงการเรียนรู้ตามรอยพระยุคลบาทขึ้น เพื่อให้ข้าราชการเกิดความเข้าใจอย่างถ่องแท้ในพระบรมราโชวาทที่พระราชทานแก่ข้าราชการพลเรือน ตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยยี่สิบสี่ น้อมนำมาเป็นหลักในการมุ่งมั่นปฏิบัติหน้าที่ด้วยหัวใจที่รักประชาชน เพื่อประชาชน
สำนักงานกพได้ปรึกษากับท่านเลขาธิการพระราชวัง ท่านราชเลขาธิการ ท่านเลขาธิการกปร และท่านผู้ทรงวุฒิอีกหลายท่าน เห็นร่วมกันว่าในช่วงที่ประเทศชาติกำลังเกิดภาวะวิกฤตเช่นนี้ ควรมีการกระตุ้นส่งเสริมให้ข้าราชการเกิดความตระหนัก ในการที่จะปฏิบัติหน้าที่ของเขาด้วยความซื่อสัตย์สุจริต เสียสละและอดทน เพื่อเป็นการเฉลิมพระเกียรติพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว ในโอกาสพระราชพิธีมหามงคล เฉลิมพระชนมพรรษาหกรอบ ในวันที่ ห้า ธันวาคม สองพันห้าร้อยสี่สิบสอง นี้ ดังนั้นจึงได้จัดตั้งโครงการเรียนรู้ตามรอยพระยุคลบาทขึ้น โดยได้อัญเชิญพระบรมราโชวาท ที่พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวได้พระราชทานให้แก่ข้าราชการพลเรือน เป็นประจำทุกปีในวันที่ หนึ่ง เมษายนนะคะ ตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยยี่สิบสี่ เป็นต้นมา เพื่อที่จะให้ข้าราชการทั้งหลายได้เรียนรู้และยึดหลักตามพระบรมราโชวาทนั้นเนี่ยเป็นหลักในการทำงาน เพื่อมุ่งมั่นปฏิบัติหน้าที่ของเขาให้เกิดประโยชน์แก่ประเทศชาติและประชาชนสืบไปค่ะ
โครงการเรียนรู้ตามรอยพระยุคลบาทนี้ เป็นโครงการเฉลิมพระเกียรติพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว เนื่องในโอกาสพระราชพิธีมหามงคลเฉลิมพระชนมพรรษาครบหกรอบ ในวันที่ ห้า ธันวาคม สองพันห้าร้อยสี่สิบสอง และเมื่อวันที่ สอง กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยสี่สิบสอง คณะรัฐมนตรีได้มีมติให้เป็นโครงการสำคัญของรัฐบาล และให้ทุกกระทรวงทบวงกรมเข้าร่วมโครงการ โดยสำนักงานคณะกรรมการข้าราชการพลเรือน ร่วมกับสำนักงานคณะกรรมการพิเศษเพื่อประสานงานโครงการอันเนื่องมาจากพระราชดำริ และสำนักงบประมาณดูแลให้เกิดผลในทางปฏิบัติดังนี้คือ หนึ่ง ให้ทุกกระทรวงทบวงกรมจัดฝึกอบรมข้าราชการในสังกัดตามหลักสูตรการเรียนรู้ตามรอยพระยุคลบาทเพื่อเป็นข้าราชการที่ดี สอง ให้บรรจุหลักสูตรการเรียนรู้ตามรอยพระยุคลบาทนี้ไว้ในหลักสูตรการฝึกอบรมและพัฒนาข้าราชการทุกระดับ สาม ให้มีการทดสอบเรื่องข้าราชการที่ดีตามรอยพระยุคลบาทในการสอบแข่งขันเพื่อบรรจุบุคคลเข้ารับราชการและการสอบคัดเลือกเพื่อเลื่อนตำแหน่งข้าราชการ สี่ ให้มีการประเมินเรื่องการปฏิบัติหน้าที่เพื่อประชาชนตามรอยพระยุคลบาทในการเลื่อนเงินเดือนประจำปีและเลื่อนตำแหน่ง ห้า ให้กระทรวงศึกษาธิการและทบวงมหาวิทยาลัยกับสำนักงานกพ.จัดทำหลักสูตรการเรียนการสอนเรื่องการเรียนรู้เพื่อปลูกฝังจิตสำนึก ทัศนคติและพฤติกรรมที่ดีไว้ก่อนที่บุคคลจะเข้ารับราชการ หก ให้สำนักงบประมาณให้การสนับสนุนงบประมาณในการดำเนินงานโครงการเรียนรู้ตามรอยพระยุคลบาทอย่างต่อเนื่อง เจ็ด ให้สำนักงานคณะกรรมการพัฒนาการเศรษฐกิจและสังคมแห่งชาตินำเรื่องการเรียนรู้ตามรอยพระยุคลบาทไปพิจารณาบรรจุเข้าไว้ในแผนพัฒนาเศรษฐกิจและสังคมแห่งชาติฉบับที่เก้า และ แปด ให้กระทรวงทบวงกรมประสานงานกับสำนักงานกพ.ดำเนินการโครงการและประมวลผลเสนอไปยังคณะกรรมการอำนวยการจัดงานเฉลิมพระเกียรติพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวเนื่องในโอกาสพระราชพิธีเฉลิมพระชนมพรรษาครบหกรอบ ห้า ธันวาคม สองพันห้าร้อยสี่สิบสอง ต่อไป ซึ่งบัดนี้การดำเนินงานของโครงการเรียนรู้ตามรอยพระยุคลบาทอยู่ในขั้นพร้อมที่จะสนับสนุนการจัดอบรมของทุกส่วนราชการกล่าวคือ ประการแรก ได้ดำเนินการจัดทำเป็นหลักสูตรการเรียนรู้ตามรอยพระยุคลบาทสี่วิชาหลักที่ต่อเนื่องและเชื่อมโยงกัน คือการเรียนรู้ตามรอยพระยุคลบาท การเป็นข้าราชการที่รักประชาชน การสร้างความดีแก่สังคม และการร่วมสร้างพลังของแผ่นดิน โดยสำนักงานกพ.จะสนับสนุนชุดฝึกอบรม แผนการสอน วิดีทัศน์ และสื่อประกอบ ประการที่สอง ได้มีการอบรมวิทยากรของโครงการจากทุกกระทรวงทบวงกรมเพื่อนำหลักสูตรนี้ไปเผยแพร่แก่ข้าราชการในหน่วยงานของตนต่อไป ประการที่สามในส่วนของสำนักงานกพ.จะจัดอบรมข้าราชการในสังกัดทุกคนภายในปี สองพันห้าร้อยสี่สิบสอง นี้ ประการที่สี่ ในส่วนราชการต่างๆเริ่มมีการจัดอบรมข้าราชการในสังกัดตามหลักสูตรโครงการ และประการที่ห้า มีคณะกรรมการบริหารโครงการเรียนรู้ตามรอยพระยุคลบาทมีนายกรัฐมนตรีเป็นประธานและปลัดกระทรวงทุกท่านเป็นกรรมการซึ่งให้การสนับสนุนการดำเนินการโครงการอย่างเต็มที่
ตลอดเวลาเลยในหลวงของเราเนี่ยทรงงานตลอดนะคะท่านมีมีอะไรมากมายที่ที่จะให้เราได้ศึกษานะคะในพระบรมราโชวาทนะคะที่ฉันได้รับมานะคะเป็นพระบรมราโชวาทตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยยี่สิบสี่ จนถึง สองพันห้าร้อยสี่สิบสอง ซึ่งท่านได้กล่าวไว้กับข้าราชการนะคะในวันข้าราชการพลเรือน ซึ่งทุกองค์เนี่ยนะคะ บอกเลยนะคะว่าท่านสอนอะไรไว้มากมายเลย เราเรียนรู้จากตรงนี้ได้มากมายเลยนะคะเพราะฉะนั้นเมื่อมีโครงการนี้แล้วดิฉันคิดว่า น่าจะเผยแพร่ออกไปให้ให้ทั่วๆเลย ให้ทุกคนได้เรียนรู้อย่างที่ดิฉันได้เรียนบ้าง
ในฐานะที่ผมเองได้มีโอกาสเข้าไป ร่วมเป็นรับการฝึกอบรมเพื่อเป็นวิทยากรในการเรียนรู้ตามรอยพระยุคลบาทนั้นเนี่ยเราเป็นข้าราชการในพระองค์ เราก็คงจะทำหน้าที่หรือปฏิบัติธรรมของการให้บริการประชาชน เพื่อการบำบัดทุกข์บำรุงสุขนั้น บนธรรมแห่งการให้เช่นกัน ธรรมแห่งการให้เพื่อให้เกิดการบำบัดทุกข์บำรุงสุขแก่ประชาชนโดยพร้อมเพรียงกันครับ
จึงขอเชิญชวนเพื่อนข้าราชการร่วมเรียนรู้ตามรอยพระยุคลบาทเพื่อยึดถือเป็นแนวทางประพฤติปฏิบัติและทำงานเพื่อประชาชนสังคมและประเทศชาติสืบไป การยึดมั่นในผลประโยชน์ของแผ่นดินและความถูกต้องเป็นธรรม เป็นสิ่งสำคัญยิ่งในการปฏิบัติหน้าที่ของข้าราชการเพราะการยึดมั่นดังกล่าว จะทำให้มีจิตใจมั่นคงเด็ดเดี่ยว ในอันที่จะปฏิบัติหน้าที่ให้จนบรรลุผลสำเร็จ และสามารถป้องกันความผิดพลาดเสียหายอันจะเกิดแก่ตนแก่งานได้อย่างแท้จริง